สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงของวันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของการเงิน การงานและความรักนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะขอแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ในวันที่ 18 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ จิราก็จะมีการไลฟ์สดค่ะในช่วงของเวลาประมาณ 1 ทุ่มไปจนถึง 2 ทุ่มนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาก็สามารถโทรเข้ามาไถ่ถาม หรือมาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ท่านผู้ชมจะต้องทราบนะคะว่าลัคนาของท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไร ส่วนถ้าท่านใดไม่ทราบนะคะ ก็สามารถส่งวันที่เดือนปีพศและเวลาเกิดที่แน่นอนนะคะจิราก็จะผูกดวงให้กับท่านค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นะคะ โคจรเข้ามาอยู่ในภพสุภะของท่าน และดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็หมายถึงภพมรณะ และดาวพระศุกร์นี้ก็จะหมายถึงปุตตะ และก็หมายถึงเรื่องการงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้นะคะ จิราก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องการงานของท่านในอันดับแรกเลยนะคะ ก่อนหน้าวันที่ 27 กันยายนนั้นนะคะดาวการงานของท่านโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะบางท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน บางท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์การ ย้ายงานออกจากงานหรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการงานก็เป็นไปได้ และในตรงจุดนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อีกขาหนึ่งก็หมายถึงภพปุตตะ ปุตตะนี่ก็หมายถึงบางท่านนะคะ อาจจะมีธุรกิจใหม่ๆ ไปขยายงานไปที่ต่างๆ หรือบางท่านนะคะที่ทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่มีเกณฑ์การได้งานใหม่ๆเข้ามา งานในตรงจุดนั้นนะคะ อาจจะมีปัญหาให้ท่าน หรือท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอก็เป็นไปได้ แต่หลังจากวันที่ 27 กันยายนเป็นต้นไปนะคะดาวการงานค่ะ ดวงนี้ก็โคจรค่ะ เข้ามาอยู่ในภพสุภะแต่เขาได้ตำแหน่งนิจนะคะ ก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากวันที่ 27 เป็นต้นไป ในเรื่องการงานก็ดีขึ้นไปตามลำดับค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ออกจากงานไปท่านก็มีเกณฑ์จะได้งานเข้ามา แต่ในช่วงแรกๆนี้นะคะ ท่านก็อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้ก็เป็นของธรรมดานะคะ เมื่อเราได้ทำงานในที่ใหม่ๆ เราต้องปรับตัวอะไรมากมายเลย ก็อาจจะไม่มีความสุขก็เป็นไปได้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความอดทนค่ะ เพราะในช่วงระยะเวลานี้จะเห็นได้ว่านะคะ ที่ลัคนาของท่านมีดาวพระเกตและดาวพระเสาร์นะคะ โคจรทับลัคนาและดาวพระเสาร์ดวงนี้ก็โคจรวิปริตมาแล้ว ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมังกรจะรู้สึกนะคะ รู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจ หงุดหงิดอารมณ์ร้อนเครียด อะไรประมาณนี้นะคะเพราะดวงดาวดวงนี้โคจรวิปริตนั่นเองค่ะท่านผู้ชมลองนึกภาพนะคะเมื่อท่านผู้ชมเดินไปข้างหน้าได้สักพักหนึ่งแต่จะต้องเดินย้อนกลับไปเพื่อที่จะเอาอะไรบางอย่างท่านก็ต้องเกิดความรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็คืออารมณ์ของท่านในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการงานในลักษณะใดก็ตามนะคะท่านผู้ชมนะคะอย่างหงุดหงิดค่ะจะต้องมีสตินะคะจะต้องคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตรงจุดนั้นคืออะไรแล้วก็พยายามแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะขอให้มีสตินะคะความหงุดหงิดความเครียดไม่ได้ช่วยอะไรเราได้นะคะยิ่งทำให้เราไม่มีสติที่จะหาหนทางแก้ไขนั่นเองนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยนะคะพบการเงินนะคะมีดาวพระราหูดวงนี้ค่ะเป็นดาวประจำเรือนซึ่งดาวพระราหูดวงนี้นะคะก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีและได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะตั้งแต่วันที่30มีนาคมเป็นต้นมาแล้วและเขาจะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ1ปีครึ่งค่ะเขาก็จะออกก็ประมาณเดือนกรกฎาคมปี66นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถึงแม้ว่าการเงินนะคะจะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีก็ตามในเมื่อการงานมีปัญหาการงานมีความสะดุดล่าช้าเลทและก็มีปัญหามากมายเพราะฉะนั้นก็มีผลกระทบต่อการเงินบ้างไม่มากก็น้อยนะคะถึงอย่างไรก็ตามถึงอาจจะมีปัญหาแต่การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะคะเพราะดาวการเงินยังโคจรไปได้เด่นไปได้ดีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะต่อไปเราก็จะมาพยากรณ์ในเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะในตรงจุดนี้ค่ะมีดาวพระจันทร์นะคะเป็นดาวประจำเรือนแต่ดาวพระจันทร์นะคะเป็นดาวที่บอบบางมากๆนะคะ และก็โดนดาวพระเสาร์ค่ะเล็งมาแล้วนะคะเกือบ2ปีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักและความผูกพันของท่านอย่างไรในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อาจจะไม่สมหวังอาจจะมีความทุกข์อาจจะมีความ ขมขื่นใจบ้างนะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์แยกกันอยู่บางท่านก็อาจจะไม่ได้เลิกกันนะคะแต่ด้วยหน้าที่การงานก็อาจจะแยกกันอยู่คนละที่ก็เป็นไปได้นะคะความรักยังไม่สมหวังค่ะแต่ถ้าท่านใดนะคะก่อนหน้านี้นะคะมีความรักใหม่เข้ามาความรักใหม่ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะคะช่วงก่อนหน้านี้ความรักก็อาจจะรู้สึกตึงๆพูดกันไม่รู้เรื่องและก็หลังจากนั้นนะคะก็อาจจะโกรธเคืองกันและต้องรอนะคะไปจนถึงวันที่27กันยายนเป็นต้นไปค่ะความรักถึงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามนะคะความรักเป็นสิ่งละเอียดอ่อนนะคะเป็นความรักระหว่างคนสองคนค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะจะต้องนิ่งๆใจเย็นๆนะคะการพูดคุยและการเจรจานะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะของชีวิตคู่ค่ะ ในเรื่องอันดับต่อไปที่มีความสำคัญมากๆนะคะ ก็คือในเรื่องของสุขภาพค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อย่าคิดมากนะคะ ดาวพระเสาร์และดาวพระเกตุที่ทับลัคนาของท่านมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดและทำให้ท่านรู้สึกเครียดในบางครั้งค่ะ อะไรนะคะที่เราแก้ปัญหาไม่ได้ค่อยๆนั่งนิ่งๆนะคะ แล้วก็มีสติค่ะ แล้วหนทางก็จะมาให้เราเห็นนะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของมือไม้อ่อนแรง หรืออาจจะมีแผลในปากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้ามีอาการอะไรก็อย่าลืมค่ะ ไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอจะช่วยเราได้นะคะ ต้องรักตัวเองและดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมังกรค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ